หล่อเลยอ่ะใช่ไหม เออ ร้องเพลงก็เขาอะ เยี่ยมโคตรหล่ออ่ะ จริงเหรอแก เฮ้ย ใครบอกอะมั่วเปล่า พี่ขนมปังเนี่ยนะ ฉันว่าพี่เขาจะน่ารักใสๆอะแก พี่เขาจะไปมีอะไรกับพี่ต้าชิวตะเข็บในห้องเรียนได้ยังไง จริงดินี่กับตาเลยเหรอ ห้องเรียนแบบนั้นใครก็เห็นได้อะ เขาจะกล้าทำเหรอ ฮะ นี่เห็นถอดเสื้อด้วยกันอยู่ในห้องเรียนเลยเหรอ แรงอ่ะ พี่กับแต่พี่ขนมปังเนี่ยนะ ฉัน นึกว่าพี่เขาจะน่ารักใสๆอ่ะ เฮ้ยไม่เชื่อเลยอ่ะ เสียใจอ่ะ แกได้ยินไหม
เฮ้ยแกดูนี่สิ มีคนส่งที่พิต้ากับบังไปเอากันว่ะ
ไหนไหนขอดูหน้าชัดๆหน่อย เออจริงว่ะแก
เออ
ไปเอากันไหม
ไม่รู้อ่ะ
ออย
ปัง แกรู้จักที่นี่ด้วยเหรอ
แกไม่อยู่คอนโดแล้วเหรอ
อ๋อ เราย้ายออกมาจากคอนโดแล้วอ่ะ อันนี้เป็นบ้านญาติของเราเอง คือส่วนคอนโดเราให้คนอื่นเช่าอ่ะ เพราะเหมือนว่าที่บ้านมีปัญหานิดหน่อย
เห็นแกเคยบอกว่าบ้านญาติแกอยู่ที่กรุงเทพอยู่ไกลไม่ใช่เหรอ
อ๋อ อันนั้นคนละคนกันน่ะ
อ๋อ
เออ ปังแล้วแกรู้จักที่นี่ได้ไงอ่ะ
ก็บอสบอกเรามาไง
อ๋อ
ปะไปโรงเรียนกัน
อืม เดี๋ยวเราปิดประตูบ้านก่อนนะ
อ้าวเฟิร์สนั่งด้วยกันก่อนดิออยกำลังมองหาอยู่พอดีเลย
อ๋อได้ได้
โอเคก็นั่งนั่งนั่ง
เอาส้มๆนั่งไหนอ่ะ
ไม่รู้เลยอ่ะ
ไอ้ ไอ้ยา
เนี่ยโต๊ะข้างๆว่างพอดีนั่งได้เลย
อย่าลืมกินยาด้วยนะ
อ่านี่น้ำนี่ยาตั้งแต่ครั้งที่แล้วที่ชักเหรอ
อืม
แล้วแบบนี้ต้องกินเรื่อยๆปะ
ก็ระยะหนึ่งแหละ
อ้าวไปไหนอ่ะเพื่อนยังนั่งกันอยู่เลย
นั่งกับเราก่อนสิ
เออออยเราเรามีเรื่องจะเล่าให้แกฟังด้วย
จริงเหรอ
เราไปรู้มาว่าเจนอ่ะไม่ได้ปล่อยข่าวเรื่องเราและเราก็รู้แล้วด้วยว่าใครเป็นคนปล่อยข่าวเรื่องเราก็แกไง แกเป็นคนปล่อยข่าวเรื่องเรา
เฮ้ยปังพูดอะไรอ่ะ เราไม่ได้ทำ
หรอเราไปรู้มาอีกเรื่องหนึ่งว่าแกเป็นคนที่ปลอมตัวเป็นพี่สไปซ์จนทำให้พี่เขาต้องเข้าโรงพยาบาลแกทำให้เขาถูกแทงเรายังไปเยี่ยมเขาที่โรงพยาบาลด้วยกันอยู่เลยนี่ใช่ปะ แล้วเรายังรู้มาอีกเรื่องหนึ่งว่าบ้านแกไม่ได้อยู่ต่างต่างจังหวัดบ้านแกอยู่กรุงเทพขายยาด้วยนี่ไม่ใช่หรอ แล้วที่แกบอกว่าแกเหงา ความจริงแล้วแกก็อยู่กับครอบครัว ไม่ใช่หรอ ตอบดิ ทำไมไม่ตอบวะ ตอบดิทำไมไม่ตอบ ชอบโกหกนักไม่ใช่เหรอตอบมาสิทำไมไม่ตอบวะ
เฮ้ยปังใจเย็นดิวะ
เฮ้ยโกหกเก่งนักไม่ใช่เหรอก็ตอบมาดิวะ
กินไปแล้วเว้ย
กินยาเหรอ กินยาใช่ไหม
เฮ้ยปังทำอะไรอ่ะ
ปังพอได้ยังวะ
พอเหรอดูดิ ยาแม่งยังไม่จริงเลยแบบนี้ก็ป่วยจิตต่อไปอีกวะ
One is the loneliest number that you'll ever do. Two can be as bad as one. It's the loneliest number since the number one. One is the loneliest number that you'll ever do. Two.
กูเหรอกูอาเร็ว
แกพูดอะไรอ่ะ เราไม่ได้ทำ กูไม่น่ามองนาเดียเลย
กูไม่น่ามองนาเดียเลย
ทำให้มันต่อกันนั้น
ปัง
ต่อไปดิวะ
It's her. Nothing else makes me feel high. She's like searchlight. This girl, something about her changed my state of mind.